สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับวงแหวนท้องทะเลนะคะ ก็จะเป็นเหมือนจะเป็นสะสมปืนฉีดน้ำเนี่ย สามารถเอาไปแลก skin ได้ด้วยนะ เริ่มต้น 30 คูปองนะคะตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 10 มีนานี้นะคะ ก็คือช่วงนี้ก็ใกล้แบบว่าสงกรานต์แล้วแหละทุกคน คลิปนี้มารีวิวกิจกรรมนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะวิแล้ว
ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
วันนี้นะคะมาแบบว่าแพ็กตาอัญเชิญ skin สุดป๊อปนะ ก็สามารถเลือกรับ 2 skin ในราคา 99 คูปองได้ ถือว่าก็โอเคนะคะ บาง skin ก็เคยมีแจกฟรีนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตรงไอเทมนะคะคัมภีร์ขั้นสูงไม่ลดราคาอีกแล้วนะ คือแบบว่ามาแบบพูดว่าไงดี มาช้ามาอะไรอย่างงี้จังเลย แบบว่าไม่ค่อยลดอะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าสุ่มด้วยนะ ตอนนี้เรามีคัมภีร์อยู่ 20 นะคะ เดี๋ยวจะมาทำการรีวิวให้ดูแล้วก็เดี๋ยวสอนหาคัมภีร์ขั้นสูงด้วยนะเว้ย อันนี้ก็จะเป็น skin ธีมสงกรานต์นะคะ ก็จะมีแอดเนสนะคะ limited ชุดว่ายน้ำนะ แล้วก็มีพวกลาวิลประมาณนี้ลาวิลก็ limited เขียวนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นชิ้นส่วนตาอัญเชิญนะคะชิ้นส่วนตาอัญเชิญส่วนประกอบนะ ก็จะมีเป็นชิ้นส่วนเหมือนเป็นตัวลาวิลนะคะ กับตัวเนี่ยของตัวทอนนะ มีท่าเต้นแอดเนสนะคะ ทาร่าลิเลียนา มีเป็นแบบว่าปืนฉีดน้ำนะ ขอดูก่อนใช้กี่ชิ้น ใช้ขั้นต่ำอยู่ที่ 5 ชิ้นนะคะทุกคน ตรงนี้นะ skin ประมาณ 18 18 18 เราไปดูดีกว่าว่าเราจะได้ไหมเนี่ย ก็วิธีเก็บคัมภีร์ขั้นสูงของเรานะคะ เราก็จะเก็บจากวิธีที่1นะ เก็บจากแบบว่า วอลพาร์ตอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆก็คือเก็บเกือบครบแล้วแหละสำหรับ skin นะ เดี๋ยวเราก็มาตรงนี้นะคะ ROV จะแจกเป็นคัมภีร์ขั้นสูงฟรีตรงนี้นะคะ เข้ามา login นะคะ ทุกๆวันพุธตรงนี้นะ ก็จะได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงแบบฟรีๆนะคะ แต่คิดว่ามันสุ่ม 5 อันไง ทั้งเดือนก็คงไม่น่าได้หรอกนะทุกคน อาจจะแบบว่าประหยัดประหยัดไปนะคะ สักอัน 2 อันนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาทำการ สุ่มกันดีกว่า อุ้ยเปอร์เซ็นต์ออกปืนฉีดน้ำอยู่ที่ 66% ซึ่งเปอร์เซ็นต์น้อยจัง มีคัมภีร์อยู่ 20 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวลองสุ่มให้ดูนะ ขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่ได้สุ่มแบบว่า จนได้ skin เอ้ย ได้อันนี้มานะ เอฟเฟกต์สังหารปีศาจ อันนี้ลองสุ่มไปนะคะ จะได้ปืนฉีดน้ำมาอันเดียวเองอ่ะ เฮ้ย ทำไมออกยากจัง คือมันอยู่ที่ประมาณ 66% นะคะ ถ้าสุ่มไปคิดว่า โอกาสที่จะออกเนี่ย สุ่มไป 5 ครั้งนะ โอกาสที่จะออก ก็จะมีอยู่ที่ 3-4 ชิ้นนะคะสำหรับ 5 ครั้ง เพราะว่า อยู่ที่ 66% นะ ตอนนี้เหลือ 5 คัมภีร์ละ เราจะได้ปืนฉีดน้ำอีกอันไหมเนี่ย ก็คือเฉลี่ยแล้วก็สุ่มไปประมาณ 4 ครั้งนะคะ จะได้ไหมเนี่ย ได้ปืนฉีดน้ำมา 3 ชิ้นนะคะ แลกอะไรได้บ้าง แลกอะไรไม่ได้นะ ขั้นต่ำคือแลก 5 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บคัมภีร์แล้วก็กิจกรรมอะไรอื่นๆสุ่มเอานะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงราคาสำหรับวงแหวนนะคะ ซึ่งวงแหวนเวทนี้ราคาคิดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 450 คูปองนะคะ 450 คูปองเนี่ยได้ skin ถาวรแน่นอน อาจจะบวกลบกับพวกคัมภีร์ฟรีหรือว่าคัมภีร์ลดราคาในกิจกรรมอะไรอื่นๆนะคะ ก็ลองมาสุ่มกันดูนะ แต่ถ้าให้แนะนำนะสำหรับ skin ที่แนะนำให้เลือกนะคะ จะเป็น skin ตัวทอนนะ นี่สวยมาก ไม่ค่อยมาด้วยนะ skin ทอนตัวนี้นะคะ แล้วมันก็มีเป็นชิ้นส่วนประกอบ skin ด้วยนะ แล้วก็อีกตัวที่แนะนำนะคะ แนะนำว่าเป็นตัวลาวิลนะ เพราะว่าสวยนะคะชอบ ทั้งนี้นะคะก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลอีกทีนะ เราก็มาทำการแนะนำ skin ที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ